ครับท่านเจะอามิงโตะตาหยงฮะ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมเจะอามิง โตะตาหยงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์ กระผมขออนุญาตท่านประธาน ขึ้นมาให้ข้อคิดเห็น ในเรื่องพระราชกำหนดการใช้อำนาจกระทรวงการคลัง กู้เงินเพื่อวางระบบบริหารการจัดการน้ำและสร้างอนาคตสำหรับประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ท่านประธานที่เคารพครับ ถ้าจะดูว่าพระราชกำหนดสี <coughs> ก่อนหน้านี้สภาผู้แทนราษฎรก็ได้ให้ความเห็นชอบไปแล้วสองฉบับ วันนี้ได้มีการนำมาพิจารณาอีกสองฉบับ แต่ด้วยความเป็นห่วงครับท่านประธาน ว่าพอผมย้อนกลับไปดู ในแง่ของพระราชกำหนดที่ทางรัฐบาล ได้ขออนุมัติจากสภาผู้แทนราษฎร นั้น ทำให้คนไทยทั้งประเทศ ดูในภาพรวมและติดหนี้เพิ่มขึ้นอีกเจ็ดแสนล้านบาท ท่านประธานครับ นี่แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลที่ภายใต้การนำของ นายกรัฐมนตรีหญิง คุณยิ่งลักษณ์ ได้ แสดง ความเก่งกาจ ว่า สามารถจะแก้ปัญหาบ้านเมืองได้วันนี้ผมเพิ่งรู้ครับ ว่ารัฐบาลนี้ภายใต้การนำของท่านนายกยิ่งลักษณ์คือดีแต่โม้ เพราะท่านได้เคยกล่าวหารัฐบาลของท่านอภิสิทธิ์ว่า รัฐบาลในสมัยนั้นชอบกู้ขึ้น มาแล้วทำโครงการแล้วก็กู้ วันนี้รัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกยิ่งลักษณ์ กู้กู้แล้วกู้อีกกู้แล้วซ้ำให้ ประชาชนทั้งประเทศเป็นหนี้อีกครับท่านประธาน ผมถึงบอกว่าวันนี้รัฐบาลภายใต้การนำของท่านยิ่งลักษณ์ กู้มากกว่ารัฐบาลของท่านอภิสิทธิ์เสียอีก ท่านประธานที่เคารพครับ ที่กับผมก็ต้อง มาวิพากษ์วิจารณ์ในการออกพระราชกำหนด ของรัฐบาลภายใต้การนำของท่านยิ่งลักษณ์ถามว่า รัฐบาลจะสามารถออกพระราชกำหนดได้หรือไม่ สามารถออกได้ครับท่านประธานครับ แต่ต้องอยู่บนพื้นฐาน การเงินการคลัง ต้อง มีวินัยทางการเงินการคลัง แต่รัฐบาลภายใต้การนำของท่านของท่านยิ่งลักษณ์ เวลามาขอ เงินงบประมาณจาก สภาผู้แทนราษฎรโดยเฉพาะในการออกพระราชกำหนดนี้นะครับ ผมตามดูแล้วต้องยอมรับว่า รัฐบาลขาดในรายละเอียดที่ชัดเจน โดยเฉพาะ โครงการการลงทุน สามแสนห้าหมื่น ล้าน ที่จริงสภาแห่งนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องอนุมัติเลยถ้ารัฐบาลภายใต้การนำของรัฐบาลของนายกยิ่งลักษณ์ไม่ผิดพลาดกับการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำท่วม นี่เกิดจากความผิดพลาด ของการบริหารการจัดการน้ำ ของรัฐบาลภายใต้การนำของท่านยิ่งลักษณ์เลยทำให้ สภานี้ ก็ต้อง เลยต้องมาขออนุมัติเงินจากสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้เพื่อไปบริหารการจัดการอีกครั้งหนึ่ง ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้ ผมดูผมมีสิทธิ์ที่จะคิดว่ารัฐบาลภายใต้การนำของท่านยิ่งลักษณ์ ต้องการที่จะเอาเงิน สามแสนห้าหมื่น ล้านนี้ไปเพื่อกลบเกลื่อนความผิดพลาดที่ตัวเองได้เคยบริหารการจัดการน้ำ เพื่อ ให้สังคมได้เลยเห็นว่า หลังจากเกิดภัยน้ำท่วมแล้ว รัฐบาลก็เข้าไปแก้ไขปัญหา แต่ท่านประธานครับ สิ่งที่กระผมเป็นห่วงมากที่สุดก็คือว่า เวลาผมตามไปดูใน การจัดเก็บรายได้ของรัฐบาลล่าสุดนี้นะครับ รัฐบาลเกิดอาการซวนเซในการจัดเก็บเงินรายได้ ต่ำกว่าเป้าครับท่านประธาน ถึง เก้าร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท ภายหลังจากเกิดน้ำท่วม เก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม พลาดเป้าอีก หกเปอร์เซ็นต์ ภาษีสัมปทานมิตรรถยนต์พลาดเป้าอีก ห้าสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ท่านประธานครับ ผมเป็นห่วงว่ารัฐบาลนี้กำลังจะนำปัญหาด้านเศรษฐกิจของประเทศสู่ความล่มจมซึ่งเกิดจากการกู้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  ของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ท่านประธานที่เคารพครับ สิ่งที่กระผม อยากจะให้ท่านประธานได้เลยเห็นว่าวันนี้หนี้สาธารณะซึ่งแต่เดิมอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้หากมีการกู้ลักษณะอย่างนี้ขึ้นมาอีกจะทำให้ จี ดี พี สูงขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับท่านประธาน แล้ว ประเทศชาติไม่ล่มสลายได้ยังไงครับท่านประธานผมถึงจะบอกว่าจะให้ความเห็นชอบในการ กู้เงินของรัฐบาลการออกพรกฉบับนี้ไม่ได้แล้วครับท่านประธานครับ ท่านประธานที่เคารพครับวันนี้รัฐบาลภายใต้การนำของท่านรัฐบาลยิ่งลักษณ์ อย่าเพลินอยู่กับการบริหารงานประเทศแบบไม่มีทิศทาง วันนี้รัฐบาลยิ่งลักษณ์แนวทางการแก้ไขปัญหาแต่ละเรื่องแต่ละราวผมต้อง เรียนวิพากษ์วิจารณ์ว่าท่านแก้ไขปัญหาบ้านเมืองแบบไร้วุฒิความเป็นผู้นำมัวแต่เพลินกับอำนาจเพลินกับการกู้เงิน ท่ามกลางความเสี่ยงของเศรษฐกิจ ท่านประธานครับพี่น้องประชาชน จะเป็นหนี้กันทั้งประเทศครับ กรรมของประชาชนและประเทศชาติ ที่ได้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ ว่าแต่เขาวันนี้อินเหนาเป็นเอง อินเหนากู้แล้วครับวันนี้ครับ ยิ่งกู้ ผมเชื่อครับว่าถ้ายิ่งกู้กันลักษณะอย่างนี้ยิ่งกู้มากเท่าไหร่ก็จะทำให้การบริหารงานการจัดการของรัฐบาลยิ่งเละและเตือนไปยังรัฐบาลว่า อย่าดีแต่โม้ครับท่านประธานครับขอบคุณครับ